เรื่องที่จะคุยกันวันนี้ผมก็จะเริ่มด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ข้อมูลล่าสุดทางด้านวิชาการระบบภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นต่อเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอย่างไร แล้วก็จะเชื่อมโยงต่อไปเรื่องของวัคซีน <coughs> การออกแบบวัคซีนเพื่อรองรับกับระบบภูมิคุ้มกัน ข้อมูลล่าสุดของวัคซีนโควิด สิบเก้า ข้อมูลล่าสุดนี้คือเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือประเทศไทยจะดำเนินการอย่างไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งจากชายขอบของประเทศ เราจะมีผลอย่างไรกับเราจัดการกับมันอย่างไร สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทย สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่าขี้เหล็ก ซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็นว่ากราฟที่มันเพิ่มขึ้นในแต่ละวันนั้น มันถูกปนเปื้อน ไม่ใช่เฉพาะของแค่ที่กลับ ไม่ใช่เฉพาะคนที่กลับจากต่างประเทศ แต่มีส่วนของคนที่เริ่มมีการติดเชื้อภายในประเทศเรา อันนี้เป็นเหตุผลที่วันนี้จะต้องมาคุยกันนะครับ จนถึงณตอนนี้เรามีผู้ป่วยรวมทั้งสิ้นกว่า สี่พัน ราย เรามีจำนวนต่อวันที่ตรวจพบว่าเจอไวรัสตัวนี้ ตอนนี้เป็นหลักเลขคู่มาตลอดแล้ว เป็นเลขสองหลักมาตลอดแล้ว อัตราการเสียชีวิตเราทำได้ดีมาก เราเกือบจะไม่มีการเสียชีวิตเลย ไม่มีเลยในช่วง สิบสอง วันที่ผ่านมา อันนี้คือการถอดบทเรียนอะไรเกิดขึ้นที่เมียนมา เราจะจัดการกับมันอย่างไรและป้องกันตัวเราอย่างไร สิบเจ็ด สิงหาคม สี่ร้อยเก้า คน หก ธันวาคม ห่างกันเพียงแค่ สาม เดือนกว่า สาม เดือนครึ่ง ตัวเลขตอนนี้คือ เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน เพิ่มขึ้นกว่า สองร้อย เท่า สิบถึงยี่สิบ สิงหาคม มีผู้ที่เดินทางจากยักษ์ไข่รัฐยักษ์ไข่เข้าไปสู่นครย่างกุ้ง เขาคาดการมีตัวเลขทั้งหมดประมาณ ห้าพัน คน ในใน ห้าพัน คนที่เข้าไปในย่างกุ้งนั้น ปรากฏว่ามีการติดตามสอบสวนโรค สอบสวนผู้ที่เสี่ยงการติดเชื้อและแพร่เชื้อน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนจำนวนเยอะออกจากรัฐยักษ์ไข่เข้ามาที่ย่างกุ้ง แล้วก็ขับไปตามเมืองต่างๆ กระจายออกไป มีข้อมูลเชิงลึกที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกอย่างหนึ่งคือว่า ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อโควิดในเมียนมาในรอบนี้เป็นสายพันธุ์ที่เรียกสายพันธุ์ จี หกหนึ่งสี่ สายพันธุ์นี้เป็นคนละสายพันธุ์ก่อนตอนที่เกิดใหม่ๆที่อู่ฮั่น สายพันธุ์นี้เนี่ยสายพันธุ์ จี หกหนึ่งสี่ เป็นสายพันธุ์ที่พบในตะวันตกที่มีการแพร่กระจายกันเยอะๆ และณวันนี้สายพันธุ์ที่แพร่กระจายกันทั่วโลกมากที่สุด ถึงแม้บางประเทศอาจจะไม่ได้ลงไปวัดสายพันธุ์ แต่ขณะนี้จากการประเมินสถานการณ์แล้ว เชื่อว่านี่คือสายพันธุ์ที่แพร่กระจายมากที่สุดในเวลานี้ จี หกหนึ่งสี่ กับ ดี หกหนึ่งสี่ ต่างกันอย่างไร จี หกหนึ่งสี่ ใช้เวลาน้อยกว่า ดี หกหนึ่งสี่ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันเพิ่มจำนวนตัวเร็วกว่าสายพันธุ์เดิมที่เราเจอตอนต้นๆ ตอนที่วิกฤตโควิดเข้ามา แปลว่าการแพร่ระบาดมันมีแนวโน้มไปได้เร็วกว่า แล้วก็อธิบายเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดมีการแพร่ระบาดค่อนข้างเร็วในโลกใบนี้ในช่วงนี้ในหลากหลายประเทศ ปัจจัยที่แพร่ที่แพร่ระบาดวิเคราะห์ ประสบการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐยะไข่ คือการที่ไม่สามารถสืบสวนตามหาผู้ที่เสี่ยงติดเชื้อ และก็เสี่ยงแพร่เชื้อ การปกปิดไม่ให้ความจริง ผมย้ำตรงนี้นะครับว่าการปกปิดไม่ให้ความจริงมันอันตราย หลักการวิชาการข้อมูลวิจัยต่างๆในเวลานี้ บอกให้เรารู้ว่า ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องปกติของการของคนคนหนึ่งที่ภูมิคุ้มกันเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันปกติ เมื่อได้รับเชื้อไวรัสเข้าไป ร่างกายจะมีการพยายามสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา สำหรับโควิด สิบเก้า เนี่ยภูมิคุ้มกันนี้น่าจะสูงพอที่อาจจะยับยั้งเชื้อได้ และมันจะเริ่มเห็นชัดเจนประมาณ แปด วันหลังการติดเชื้อ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคแปลว่าอะไร แปลว่าคนที่ได้คนที่รุนแรงได้เชื้อโควิดเข้าไปในจำนวนเยอะ ภูมิคุ้มกันก็จะเยอะขึ้นตามส่วน แต่ถ้าคนที่ได้รุนแรงน้อยไม่มีอาการใดๆเลย ระดับภูมิคุ้มกันก็จะมีน้อย ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเร็วโดยเฉพาะยิ่งใน สาม สัปดาห์แรก แต่หลังจากนั้นมีการมีงานวิจัย แล้วก็มีการติดตามรายงานจากในหลายประเทศนะครับว่าภูมิคุ้มกันที่สูงนั้นมันจะค่อยๆลดลง จนถึงณวันนี้ผมเอาตัวเลขโดยเฉลี่ยที่มีรายงานมาถึงตอนนี้อยู่ตัวเลขว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นมันจะอยู่นานประมาณ สี่สิบ วัน ไปถึงสูงสุดเวลานี้ที่มีรายงานคือ เจ็ด เดือน เมื่อ เจ็ด เดือนไปเรียบร้อยแล้ว ท่านที่คิดว่าติดเชื้อแล้วคงเหมือนหัดจะไม่เป็นอีกคำตอบคือไม่ใช่ในโควิด สิบเก้า นั่นคือโอกาสที่จะมีการติดเชื้อซ้ำมันเกิดขึ้นได้ในการติดเชื้อไวรัสตัวนี้ ความจริงเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาวัคซีนคำว่าการพัฒนาวัคซีนในนี้คือไม่ใช่เฉพาะโควิด สิบเก้า พูดถึงการพัฒนาวัคซีนทั่วๆไป วัคซีนที่ผ่านการศึกษาในระดับ preclinical phase คำว่า preclinical phase หมายความว่าไม่ได้ศึกษาในคน ศึกษาในสัตว์ทดลอง นำสัตว์ทดลองมาให้ไวรัสเข้าไป ดูมันสร้างภูมิคุ้มกันขึ้น เพียงพอหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นี่นะการศึกษาในสัตว์ทดลองที่บอกว่าได้ผลบวก คือป้องกันเชื้อได้เนี่ย แต่พอเข้ามาใช้ในคนเนี่ย โดยเฉลี่ยเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่สามารถทำได้จริงใช้ได้จริง เมื่อเข้ามาใช้ในคน อันที่สองคือว่าเมื่อวัคซีนที่ผ่านการศึกษาในคน แล้วหมายความเข้ามาการศึกษาในคนซึ่งแบ่งเป็นสามระยะเนี่ยสุดท้ายเมื่อไปถึงสุดๆเนี่ยมาเพียงแค่ประมาณหนึ่งในห้าที่จะประสบความสำเร็จ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับแหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็เป็นที่ยอมรับ คนต่างพื้นที่ต่างวัยอาจจะตอบสนองต่อการฉีดวัคซีนที่ไม่เหมือนกัน คนบางคนฉีดวัคซีนโดยเทคโนโลยีนี้ไม่ไม่ได้ผลก็ต้องไปใช้ตัวอื่นเป็นต้น Post Marketing Surveillance หมายความว่าเวลามีการผลิตวัคซีนออกมาแล้วใช้จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีการติดตามติดตามไประยะหนึ่งว่าตกลงได้ผลจริงไหมมีภาวะข้างเคียงเกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับโควิด สิบเก้า จริงๆผมเคยพูดเรื่องนี้มา สามสี่ เดือนที่แล้วว่าโอกาสที่คนในโลกจะได้มีโอกาสพร้อมใช้เนี่ยจริงๆก็ไม่น่าจะเร็วไปกว่ากลางปี สองพัน คือกลางปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด อยากเสนอแนวอยากชวนคิดแล้วก็อยากชวนพูดแล้วก็อยากชวนทำแนวทางที่เราจะร่วมกันจัดการกับการแพร่ระบาด อันดับแรกผู้ที่เสี่ยงกับการได้รับเชื้อ จากการที่เข้าร่วม คำว่าผู้ที่เสี่ยงการรับเชื้อรอบนี้ผมคิดว่าคลัสเตอร์ของการติดเชื้อตอนนี้เกิดขึ้นท่าขี้เหล็ก ต้องขออนุญาตพูดตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าคนที่เข้าร่วมกิจกรรมหรือสัมผัสกับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมที่ท่าขี้เหล็กณวันนี้ ผมขอความกรุณาเลยเพราะตอนนี้ทราบมาว่าคนเหล่านี้จำนวนหนึ่งแล้วหนีกลับเข้ามาในประเทศไทยและเข้ามาในหลายๆรูปแบบทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย ที่สำคัญคือท่านอาจจะไม่เข้าใจถ้าท่านเข้ามาถูกกฎหมายได้รับการตรวจ ถ้าสมมติตรวจเจอเชื้อก็เข้าสู่กระบวนการรักษาซึ่งรัฐบาลดูแลให้อยู่แล้ว ถ้าไม่เจอเชื้อยังไม่เจอเชื้อแต่เสี่ยงเนี้ยก็เข้าสู่กระบวนการควอรันทีนซึ่งรัฐบาลก็ดูแลให้อยู่แล้ว แต่ท่านที่หนีไม่อยากให้ใครรู้ว่าไปมาหรืออะไรด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อยากให้ท่านเข้าใจนะครับว่าหากเผอิญท่านติดเชื้อนี้อยู่และท่านหนีกลับเข้ามาในประเทศกลับไปอยู่บ้านโดยที่ไม่ได้ตรวจและเผอิญถ้าท่านติดเชื้อจริงท่านกำลังเอาเชื้อตัวนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ภรรยาลูกหรือสามี หรือคนที่อยู่ในบ้าน ให้กับครอบครัวให้กับเพื่อนฝูงและให้ให้สำคัญคือให้กับสังคมที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่กับการที่ท่านไปมา เพราะฉะนั้นขอความกรุณาเลยไป แสดงตนตรวจซะผมว่านี่การเป็นการเป็นแสดงความรับผิดชอบที่น่าชื่นชม หากเมื่อเข้าตรวจยังไม่รู้ผลระหว่างที่ยังไม่รู้ผลขอความกรุณาให้คิดไปก่อนว่าอาจจะมีนะเพราะฉะนั้น ป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้แพร่เชื้อใส่หน้ากากทั้งนอกอาคารและก็ภายในอาคารรวมทั้งในบ้านรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลทำความสะอาดมือบ่อยๆบันทึกสถานที่ไปผมแจ้งบันทึกสถานที่ไปเลยนะครับคือถ้าอยู่ในที่ที่สามารถใช้แอปพลิเคชันไทยชนะก็เช็คอินเช็คเอาท์ซะแต่ถ้าไม่ได้เช่นอยู่ต่างจังหวัดไม่มีแอปพลิเคชันนี้อสมให้ข้อมูลกับอสมเพราะถ้าเกิดพบว่าผลตรวจมาบวกจะได้ไปติดตามดูว่าท่านไปติดต่อกับใครบ้าง สำหรับผู้ประกอบการ ผมขอย้ำช่วงนี้ขอเลยเพราะช่วงนี้โอกาสที่จะมีใครสักคนที่ติดเชื้อเดินไปเดินมาอยู่ในประเทศตอนนี้มีแล้วมากน้อยแค่ไหนตัวเลขเรายังไม่รู้แต่มันมีโอกาสมีเพราะฉะนั้นมาอาจจะมีโอกาสที่ผู้ติดเชื้อเข้ามารับบริการในสถานที่ของท่านถึงแม้ไม่มีอาการวัดไม่มีไข้แต่เราจะไม่รู้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ยกการ์ดขึ้น นะป้องกันการแพร่กระจายวัดอุณหภูมิรักษาระยะห่างจัดแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เจลพนักงานใส่หน้ากาก คิว อาร์ Code เช็คอินเช็คเอาท์ซะ ผู้รับบริการช่วงนี้ก็ขอให้ดำเนินการตามข้อข้อกำหนดที่กำหนดเอาไว้เพราะณวันนี้คนที่เดินอยู่ข้างๆเราคนที่นั่งทานข้าวอยู่ข้างๆเราก็อาจจะมีเชื้อเราก็ไม่รู้ฉะนั้นดีที่สุดคือช่วงตอนนี้ยกการ์ดขึ้นเต็มที่วัดอุณหภูมิกายผมย้ำนะผมไม่ได้บอกว่าให้อยู่บ้าน เรายังไปใช้ถ้าเราช่วยกันทำแบบนี้เราอย่าไปทานข้าวนอกบ้านได้เราอย่าไปซื้อของข้าวของนอกบ้านได้แต่เราต้องช่วยกันป้องกันตัวเองและป้องกันคนอื่นสำหรับประชาชนทั่วไปขอให้ดำเนินการตามข้อแนะนำที่มีประกาศออกมาผมให้ดูตัวเลขตอนนี้ในสหรัฐอเมริกามีการประกาศแล้วนะครับว่าพอมีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ข้อเสนอแนะตอนนี้คือว่าแนะนำให้คนอเมริกาใส่หน้ากากไม่ใช่เฉพาะนอกบ้านใส่แม้กระทั่งอยู่ในอาคาร มีข้อยกเว้นเดียวคืออยู่ในบ้านในกรณีที่บ้านไม่มีสมาชิกที่มีอาการผิดปกติ เขาแนะนำไปถึงว่าการใส่ในอาคารการรักษาระยะห่างบุคคลการหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่คนจำนวนเยอะๆมาอยู่ร่วมกันเป็นเวลานานนี่คือโอกาสเสี่ยงโอกาสเสี่ยงจริงๆไม่อยากเห็นประเทศไทยเหมือนเมียนมา ไม่อยากให้เกิดการแพร่ระบาดแบบนั้นเพราะถ้าถึงตอนนั้นจริงๆแล้วกูกลับยากแล้ว นะครับแล้วเราจะเสียอะไรตามมาอีกเยอะการใช้แอลกอฮอล์การใช้แอปพลิเคชันและประชาชนทั่วไปผมแนะนำอีกข้อหนึ่งครับช่วยแนะนำเพื่อนฝูง เราจะมีเพื่อนที่ไม่ทำตามนี้อธิบายให้เขาฟังชวนเขาทำเหอะผู้ร่วมงานหรือคนที่รู้จักให้ช่วยกันดำเนินการดังกล่าว แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากมีสื่อหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องไม่จริงออกมาในเวลานี้ผมก็ไม่เข้าใจแม้ทั้งชื่อผมเองก็ถูกนำไปอ้างอิงว่ามีมาตรการอะไรบางอย่างที่ขอความกรุณาเลยนั่นไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันจะทำให้เกิดการสับสนในสังคมนะครับอย่าอย่าทำร้ายคนไทยด้วยกันโดยการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วสื่อไปสิ่งเหล่านี้เลยไม่สร้างสรรค์และไม่ช่วยอะไรกับประเทศด้วย แล้วก็สไลด์สุดท้ายของผมนะครับคนไทยทุกคนมีส่วนสำคัญในการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ผมย้ำคนไทยทุกคนเพราะอะไรจุดอ่อนแม้แต่จุดเดียวจุดอ่อนจุดเดียวจะส่งผลมหาศาลเชิงลบให้กับสังคม แล้วก็วัคซีนที่ผลิตยังอีกนานยืนยันเลยครับที่สำคัญว่าต่อให้ผลิตเสร็จเรายังแน่ใจผลไม่ได้ไม่มีตัวไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำตอนนี้ใช้วัคซีนที่ประเทศไทยเรามีอยู่แล้วนี่คือวัคซีนที่ประเทศไทยเรามีอยู่แล้ว ใช้เหอะเพราะวัคซีนตัวนี้ให้ผลมาอย่างต่อเนื่องมาค่อนปีแล้วทั้งล้างมือใส่หน้ากากรักษาระยะห่างแอปพลิเคชันอสม ขอความกรุณาทุกคนนะครับร่วมคิดร่วมพูดร่วมทำเพื่อให้พวกเราทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอทุกท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับ